นำเร็วก็อาจจะ ค่อยเปลี่ยน เป็นไมนู หรือเจมส์บอร์ดเพานะครับลงมา อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะจับใครดีนะครับ เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับ โอเคไปกันเลย ต้องขอบคุณนะครับคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ผมก็ ยังเป็นมือใหม่นะครับ ในส่วนของการสตรีมนะครับ ก็ดูช่องนู้นช่องนี้มาแล้วเอามาปรับใช้นะครับ แล้วก็อาศัยเล่นบ่อยนะครับ เป็นเกมที่ชอบเล่นนะ เพราะว่า ในส่วนของพวก Winning พวกเกมที่เป็น เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ยี่สิบสี่ อะไรเงี้ย ผมจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่า โดนเพื่อนตั้งแต่ Winning นะครับโดนเพื่อนถล่มมาแล้วก็มันไม่สอนนะครับ มัน มันถล่มอย่างเดียวนะครับ จน ใจฝ่อ แล้วก็หันมาเล่นเกมพวก วางแผนเป็นผู้จัดการทีมดีกว่านะครับ โอเคแมนยูบุกเข้ามาอ้าวโดนตัดไปได้นะครับ เวียดนี่โอ้โหเล่นตำแหน่งตรงนี้แล้วตัดบอลครองบอลอ่าแล้วก็จ่ายบอลได้ ดีมากเลยนะครับ เราได้มาทำให้ แมนยู ปีนี้เสถียรมากขึ้นนะครับ อ่าเป็นเกมของอ่าฟอเรสนะครับ อย่านะอุ้ย อ๋อปัดเหรอนึกว่ายิงไม่ไม่ตรงกรอบ เก็บไว้นะครับโอ้โหอุ้ย อะไร อ้าวทำไมวะ แต่ไม่เข้าก็ดีแล้วครับ เอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่าเราต้องปรับแล้วเพราะว่า ทางฟอเรสต์บุกมาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวขอดูลูกนี้กันนะครับเปิดมา อืมเหมือนข้ามคานเดี๋ยวเราดูถ้าเกิด ไม่ใช่เกมแมนยูอ่ะอ๋อแต่อันนี้เปิด ว่าเปคาโนเวียด เวียดลากขึ้นมา รัดฟอร์ด เวียดจับยาว เมาส์ตับบอลมาเวียด รัดฟอร์ดโอ้โหอ่ายังได้นะกิโมโด เปิดอืมอ่าเป็นเตะมุมแมนยูนะครับ เพียเปิดเตะมุม เมาเก็บบอลได้หาช่องบอลเด้ยังติดอยู่ ยังได้เตะมุมนะแมนยู กระตุ้นลูกทีมสักเล็กน้อยนะครับ คิวโดเปิดมา โมเซล่า อือหือ เต็มเต็ม อ่าส่วนกลับนะครับของฟอเรส อ่าเรื่อง ชื่อนักเตะนี่ต้องขออภัยนะครับอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แม่นเฉพาะทีมตัวเองนะครับ อีลังกาอันนี้จำได้ว่าเด็กแมนยูนะครับ ริชาร์ดหาช่อง ข้ามคาน เริ่มไม่ดีแล้ว เพิ่มจังหวะแล้วก็เล่นบอลยาวนะครับไดเรก แล้วถ้าเกิดมันอย่างเงี้ยทึบๆเงี้ยแสดงว่าเราต้องมาดูตรงนี้นะครับเราต้องมากดตรงนี้ด้วย ไม่งั้นมันก็จะค้างอยู่งั้นนะครับ ช่วงแรกงงเอ๊ะทำไมแก้เกมแล้วมันไม่ ไม่แก้สักทีอ๋อ มันต้องไม่กดข้างบนอีก แมนยูของบอลนะครับหาช่องเมาส์ เวียด สกาวินี่ อันนี้ มันจะอ่านว่าอะไร ม็อบม็อบม็อบเฟลเหรอม็อบเฟล อ่านม็อบเฟลแล้วกัน นะครับกิมาโด ฉลับนะครับอืมเป็นลูกเตะมุมแมนยู คิมาโดเปิดเตะมุมมา อืมอืมเมาสกัดไม่ได้อย่าเมา อย่าเมา เปิดโอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงอีวานนะครับอีวานเปโตโน่เก็บมันได้ หาช่องเจาะนะครับอ่า อย่าเมาเวียด ตอนนี้ แมนยู จะบอกว่าแมนยูเก็บได้หมดแต่สวนมาแล้ว สกาวินี่ไม่ทันนะทำฟาวล์ซะเลย กีไว้เปิดมา เวียดเก็บบอลมาโหเวียด ตัดบอลดีมาก โอดอย เจอเวียดตัดกลับมาได้หมดนะโหเวียดสุดยอด อย่าเมา อย่าเมาโหเลาะเส้นมาเลยเมาเปิด เป็นลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เชียร์บอลยังไงให้เหมือนเชียร์มวยนะครับ เวียดเปิดมา เมา ข้ามคาน หายไปแล้ว ลูกทุ่มของฟอเรสฟอเรสทำเกมขึ้นมามั่งโอดอย พยายามหาช่องเจาะแมนยูนะครับ แมนยูก็ของเราพยายามเพสสูงนะครับ เอ้า เกือบตัดบอลได้นะครับ จะบอกโอซิมเฮมไม่ใช่ โอซิมเฮมเราไม่ได้ให้ลง น่าจะเป็นโมเซล่า เก็บไว้ โอ้โหบอลเล่มาก็เข้ามือคอสซ่าครับ แล้ว นี่ขนาดฟอเรสเราก็ยังตึงมือเลยนะครับ มีโอกาส ยัง โอ้โห มีโอกาสสองครั้ง ยังไม่เข้ากรอบเลยนะแมนยู ลูกทุ่มแมนยูนะครับ เปิดมาก็ไม่ดีเลยนะ มันมีโอกาสยิงน้อยอะ โอเค เทอร์เนอร์ ยังไง เปิดยาวขึ้นมา อ่า แมนยู เก็บบอลมาได้ อ้าว ไม่เหมือนงงนะครับ แย่งกันอยู่สองคน เสียบอลให้ฟอเรสต์มาเลย อีลังกาเปิดมา โอ้ย นี่ ยังไงอ๋อล้ำหน้า เอ๊ะ เป็นเกมฟอเรสต์มาอีกแล้วนะ บุกเลยดีกว่า ถ้าบุกแล้วยังไม่ได้เป็นเกมของแมนยูก็อาจจะ ลด เอ่อ ลดสไตล์การเล่นลงนะครับ ที่คุณ พอนูถามว่า เอ่อ ทีมไหนตึงมือนะครับ เนี่ยครับ ตึง เริ่มตึงแล้วครับ โอ้ดอยมาอีกแล้ว ยังไง โอ้ย จนได้นะฮะ อืม แมนยูโดนแล้วหนึ่งดอก ขอเรียนนำหนึ่งศูนย์นะครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไงล่ะ เอาแล้วไง อื้อหือ โห แต่ ฟอเรสต์มาดี อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลา ตัดบอลได้หมดเลยฮะ เดี๋ยวนะ อยู่ลูกทุ่ม โมชล่าเบียด เปิด อืม เมาส์ โอ้โห โดนตัดอีกแล้ว เฮ้ย กลางเราสู้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะ อืม ลองแก้เกมสักเล็กน้อยนะอีลังกามาอีกแล้ว โอ้โห ยิงไม่ตรงกรอบนะ โอ้สงสัยต้องให้พิมพ์ปงมามาเล่นแล้ว ถ้า หกจุดสี่ นี่ มีโอกาสนะครับ ต้องเปลี่ยน สกาวินี่ เดี๋ยวให้จบครึ่งแรกก่อนนะ โอเคไปต่อ คุณพอนูได้ยินเสียงอยู่ผมอยู่ใช่ไหมครับ พอดีเปลี่ยนไมค์แล้วไม่แน่ใจเรื่องเสียง อ้าวสกาวินี่โดนใบเหลืองแล้ว ไม่น่ารอดแล้วต้องเปลี่ยนแล้วแหละ อ๋อชัดเจนครับโอ้ขอบคุณมากครับโอเค ได้สบายใจ <laughs> เออไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเวียดโดนใบเหลืองด้วยแรงหมดด้วย เมนู เดี๋ยวครึ่งหลังเรามาแก้เกมกันใหม่นะครับตอนนี้นี่ จะหมดเวลาแล้วเอาฟรีคิกอีก มาดีจริงๆนะครับฟอเรส ล้ำหน้า สู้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  สู้ดีสู้ โอ้ยังไม่โอ้ยังยิงไม่เข้ากรอบเลยอะ ทดเวลาเจ็บสามนาทีนะครับ เชล่า โอ้เดี๋ยวอาจจะต้องให้ เมายังไงโอ้โห จนได้ โอ้ตีเสมอได้ตอนช่วงทดเจ็บเอ้ยยังไม่ถึงเจ็บดิ ช่วงครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังโมเมนตัมมาแน่ๆนะแมนยู เมาส์ลากมาเองโอ้โหยิงฝ่าไปสามคนเลยนะครับ เอาจนได้ อืม เมนูมา พลังหนุ่มเปลี่ยนเกมเลย แต่ยังเป็นเกมของฟอเรสอยู่นะครับ ลุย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  อ่าพิมปง พิมปงหายไปแล้ว นี่อ๋อ เย้ย หายใจหายคอไม่ค่อยดี โอเค จบครึ่งแรกนะครับแมนยูเสมอกับฟอเรสไปหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา โอ้โหพิมปงเปลี่ยนมาโดนใบเหลืองเลยเหรอ ยาเมาโมเซล่า และฟอร์ดเลย อืม โมเซล่า แทนแรดฟอร์ด แล้วก็โอซิมเฮม โอ้ เปลี่ยนได้ตัวครบแล้วเหรอเนี่ย อืม เอาไงดี งั้นเอาเหมือนเดิมก่อน คิวมาโด คิวมาโด Complete Winger Wing Back Support ลองดู Complete Winger Support อืม คอสตา โอเค เหลือไว้หนึ่งตำแหน่งแล้วกันครับ ไว้แค่เกมทีหลังนะครับ หรือเผื่อเจ็บ โอเค งั้นไปกันต่อนะครับ นี่ ยิงให้เยอะขึ้น ไป ครึ่งหลังแมน อ่า ไม่ใช่แมนยู เสีย เห็นเสื้อสีแดง ไม่ใช่ ฟอเรสต์ เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับ อ่า สู้ๆ เราต้องชนะนะครับ ฟอเรสต์ ต่อบอลสั้นๆนะครับ อ่า แมนยู ตัดบอลไม่ได้ ดิชาร์จ อืม ขึ้นมาได้ก็กลับมาหลังนะครับ แมนยูลูกฟรีคิก คิวโดปั่น อื้อหือ เทอร์เนอร์ super save นะครับ มา มา เมาส์ เปิดเตะมุม อ่า ไมโนเก็บบอลได้ เปิด เดี๋ยวนะ เขาให้ เอาอันนี้ออกอ่ะ ถ้าเอาอันนี้ออกก็ต้อง เป็นรูปโด่ง อื้อหือ เหลือง อ๋อ เราเล่นบอลหนักนี่นะ เพรสซิ่งสูงไปเลยนะครับ อ่า มันอยู่แต่บอลได้ บอลไปกาโน่ เมาส์ ขึ้นไม่ได้นะครับ พาโล พิมปง เมาส์ พิมปง อย่าเมา โหย อย่าเมาไม่ top form เลยอ่ะ เป็นเกมฟอเรสต์อีกครั้งนะครับ ชาร์จเปิดมา อีลังกา คลิปไว้ เอาแล้ว โล่งเชียว นั่นไง ทำไมกลางโล่งงั้นน่ะ เอาแล้วไง โอ้โห เซนเตอร์ ไม่ใช่กลางนะครับ เซนเตอร์ โล่งเลย โอ้โห เอาแล้วไง งานงอกแล้วตอนนี้ เปลี่ยนได้หนึ่งคน แล้วดู โห หกจุดสี่กันหมดเลย แรชฟอร์ด อือหือ อ่าฟรีคิก มา โอ้ย กิมาโด เอาสักลูกสิ โอ้อย่าเมา เทอร์เนอร์เซฟได้อีก สงสัยมูเชล่าต้องเปลี่ยน ฟอเรสเก็บบอลได้นะครับ อีลังกาอืมอีลังกาเตะตัดขาเลยดีไหม เก็บไว้ ลำหน้า อืม เปลี่ยนใครดีเนาะ มาอยู่อย่าเมาอืมแล้วไปยิง กิมาโด โอ้โหไม่ตรงอีก กิมาโด เปิด อย่าเมาโอ้มงข้ามคาน อืม เปลี่ยน มูเซียล่าหายไปเลยนะครับ โอเค มาลุยกันต่อ เป็นสุดท้ายแล้วเปลี่ยนครบแล้ว เราจะไม่แพ้ดิ แพ้นี่ลุ้นแชมป์นี่ โอ้โห คิดไว้ปั่น อือหือเข้ามือคอซ่า โอ้คอซ่า หกจุดสี่เหรอผมลืมดู เอาแล้วไง อืม โอเค อ่าครับ ฟอเรสมาอีกแล้วนะครับ อืม แมนยูตัดบอลได้แล้ว โอเค อย่าเมา ปิงปง ปิงปงลากขึ้นมา โห เปิดติดอีก อีลังกา อ่า อ้าว แมนยูตัดบอลได้ แต่โดนตัดกลับมาอีกแล้วนะครับ เอาแล้วไง ขอดูโอดอย เปิด อืม ตัดออกหลังไปลูกเตะมุมนะครับ อะไรเนี่ย โดนฟอเรสขึง คุณพระ เมื่อกี้ยังขึงลิเวอร์พูลอยู่เลย คิดไว้เปิดมา ยังเป็นลูกทุ่มของฟอเรสนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ อาร์เซนอลชนะด้วย โอ้โห อีนังกา คุณพระ ล้ำดิล้ำ เออ โอ้โห นึกว่าใช้กดยิงทีมเก่า โห แต่ยิงสวยมากเลยอะ โห ล้ำหน้า โห รอดตาย โห ปั่นสวยมาก ยังมีเวลานะครับ ยังมีเวลา อย่าเมา เอาเมาส์ โอ้โห ปั่นหายไปเลยนะครับ อย่าเมากับรับฟอร์ด สลับกันดีไหมเนี่ย โอซิมเฮม ตัวแบกแมนยูนะครับ โอซิมเฮม คิมาโดเปิดมา บอลออกข้างไปลูกทุ่มแมนยูนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อาจจะงงว่าทำไมทีมมีแต่นักเตะดังๆนะครับ อันนี้เป็นฤดูกาลที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน อ่า เขาเรียกอะไร อยู่ในเส้นทางการลุ้นลุ้นสี่แชมป์นะครับ แค่เส้นทางนะ แต่ไม่ได้บอกว่าจะได้หมดนะครับ ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ตามอาร์เซนอลอยู่หนึ่งแต้มนะครับ แต่ถ้าแพ้นัดนี้นี่ จะตาม ตามไปสี่แต้มนะครับ อืม แล้วก็ เกมแรกเมื่อกี้นี้ก็คือ เอ่อ ผ่านลิเวอร์พูลไปได้นะครับ เกมคาราบาวครับ แล้วก็ เอฟ เอ ยังไม่ได้แข่งนะครับ แล้วก็ ที่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆก็คือในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แมนยูนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ในกฎใหม่นะครับ ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอ้โห งงมาก อ่า แต่ แต่เรายังไม่พ้นวิบากกรรมนะครับ อื้อหือ เกมที่แล้วนะครับ ขึงลิเวอร์พูล เกมนี้โดนฟอเรสต์ขึงนะครับ โอ้โห คุณพระ แก้เกมดีมากเลยนะ ฟอเรสต์ โอเค แมนยูมา ยังไม่เป่านกหวีดนะครับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ อ้าว อีลังกามาอีกแล้ว เมนู ลากขึ้นมา แรดฟอร์ด ฟิมปง อย่าเมา อย่าเมาจะแผงฤทธิ์ไหม ขึ้นไม่ได้โห ประกบดีมากเลย เอาละ เมา ยิง โอ้โห ไม่ทันได้ยิง ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เกียวมาโดเปิดมา โมงสกัดได้หมดเลยฮะ ยกทุ่มแมนยูนะครับ เจอเพามาอุ้ม บาเกโน ไมนูไมนู อืม ไม่มีลุ้นเลย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน มีโอกาสยิงแต่ มันไม่ตรงกรอบเลยอะ เออจะแก้ยังไงดี ยังมันยากหน่อย โอเค พอเรียทำเกมขึ้นมาอีกแล้วนะครับ โอ้ดอย โอ้ดอยยังได้อยู่ไมนูตะบันมาโอซิมเฮม รัดฟอร์ด รัดฟอร์ดล่างมาเอง ฟิมปง เมาส์วันเล่ คันเนอร์ มันอยู่ในลูกทุ่มนะครับ เจม ไม่ใช่เจมบอดเจมบอดเขามาฟิมปง ฟิมปงเปิด กองหลังฟอเรสนี่เก็บได้หมดเลยโอ้โหเปิดมาลูกนี้ล้ำไหม ล้ำอืม โอ้โหสวนกลับก็ดี ใครคุมเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูนะฟอเรส โอ้ยเกโนไมนู ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถพิมพ์ทักทายกันมาได้นะครับในช่องแชท เอาตัดบอลได้อุบอลเล่โอ้โหยังบิน ตัวแบกแมนยูนะครับ พิมพ์ปงเปิดมาแรดฟอร์ด เซฟอีก จะเหนียวไปไหนเนี่ย ขอให้ลูกตีเสมอก็ได้อะ เดี๋ยวบอลเผาเปิดมา บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มแมนยู พิมพ์ปงทุ่มมาเจมส์บอลเผา ไมนู ไมนูแรดฟอร์ด พิมพ์ปง โหจับบอลยาวอีก โอ้ ยังได้อยู่พิมพ์ปงเปิดอย่าเมา กองหลังเก็บได้หมดเลยฮะ คิวมาโดเปิดเต็มมุม เราจะรอดไหมเนี่ย บุกเต็มกำลังนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวครบแล้วเราไม่สามารถแก้อะไรได้แล้วนะครับ โอ้ยเก็บไว้ ฟอเรสยังบุกมาอีกกันเนี่ย โอ้ยอืม นึกว่าฉลับเข้าประตูตัวเองนี่งานเข้าเลยนะ ตราบใดที่ยังไม่ไม่โดนลูกสามนี่ยังมีโอกาสนะครับเก็บไว้เปิดมา อืมมงข้ามขาด กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น สู้ดิสู้ อ่าข้ามมาที่คิวมาโดนะครับ แรดฟอร์ด โอ้โหแรดฟอร์ดอ่ายังได้อยู่ เมนู ฟิมปง ฟิมปงเปิดโอ้โหไม่มีใครเลย อะไรกันเนี่ยครับ ไม่นะไม่ชนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ชนะ ไม่แพ้นะ คิวมาโดเก็บมาได้ วาเปกาโน คิวมาโด เชมเบอร์เพลายังขึ้นไม่ได้เลยครับเมนู เพลา เมาส์ ฟิมปง โอ้ขึ้นไม่ได้จริงๆโอ้ ประกบดีมากเลย หาช่องไม่เจอนะครับเอาละเมนู เปิดอืมอย่ามองไม่ทันแต่ยังได้เต็มมุมนะครับ เปิดเต็มมุม โอดอย โอ้โหเราจะทำไงดีเนี่ย อยู่ลูกทุ่ม เดี๋ยวนะขอคิดก่อนไม่รู้จะทำไงนะครับเปิดมา อืมกองหลังเก็บได้หมดเลยอ้าวฟิมปง อ้าวไม่มีใครวิ่งมาเลยเหรอเก็บไว้เก็บบอลได้ โอ้ย มีแววว่าจะแพ้ โอ้ยเป็นลูกเตะมุมของฟอเรส ทำไมเกมมันเปลี่ยนอย่างเงี้ย ที่เล่นกับลิเวอร์พูลนี่ขึง โอ้ถ่วงเวลาด้วย สุดยอด เวลาบาดเจ็บสี่นาทีนะครับเดี๋ยวนะเราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง อืม ไม่เลี้ยงจี้เหรอ เอานี้ออกไปเลยแล้วกัน เอาเสียงละ แพ้เยอะแพ้น้อยก็แพ้เหมือนกันนะครับ มีเวลาแค่สี่นาทีสุดท้าย แต่บอลมาให้ได้ก่อนนะเอามาแล้ว บอลเบกาโน่ อืม เกือบไป เปิด อย่าเมา โอ้ย โดนดัก เอาแล้ว โดนสวนกลับ โอดอย ใจเย็นนะ อ่า มันอยู่แต่บอลมา ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แซดฟอร์ด เจมาเพรา อืม เพรายังไง อ้าว ลูกเตะมุม เจมาเพราเปิด อืม เมาส์เก็บมันได้ เปิดไม่ได้อีก ฟิมปง ฟิมปงความหวัง เปิด โอ้โห ข้ามหัวแรชฟอร์ด โอ้ย เอามา อีก อีกทีนะครับ แรชฟอร์ด เปิดกลับมาให้ เมาส์ ฟิมปง อืม เดี๋ยวนี้หมดเลย โอ้โห น่าจะรอดยากละ เอาสับบอลได้ มา ฟิมปง โอกาสสุดท้าย ฟิมปงล่างมาเปิด โอซิมเฮม อืม อย่างเป็นลูกเต็มมุมนะครับ โอกาสสุดท้ายจริงๆแล้ว แอคชั่นสุดท้ายนะครับ เปิดมา โอ้โห เรียบร้อยเลย อือหือ เรียบร้อยนะครับ แมนยู แพ้ ฟอเรสต์ไป สองหนึ่ง นะครับ อืม งานเล่นไม่ดี บ่นลูกทีมสักหน่อยนะครับ